ก็ระหว่างที่รอการต้มน้ำอาบนะครับผมก็จะมาออกกำลังกายง่ายๆที่บ้านนะโดยการใช้อุปกรณ์นะ ที่ซื้อมาจากร้านดีแคทลอนนะครับตอนที่อยู่กรุงเทพ แล้วก็จะมาวิดพื้นโดยที่ไม่ได้วิดพื้นด้วยระดับเดียวกันนะฮะ ผมจะ วิดพื้นนะฮะ โดยให้แขนเนี่ยต่ำกว่าในระดับขาขาผมจะวางที่นะที่ขอบบันไดนะครับ ชั้นที่2ตรงนี้ทำให้น้ำหนักเนี่ยมันถ่ายทอดลงมาที่ช่วงบนครับ ช่วงแขนแล้วก็ช่วงไหล่เนี่ยมากกว่าปกติ ฉะนั้นก็คือน้ำหนักมันจะเยอะกว่าทำให้เราออกแรงเยอะกว่า ก็ กล้ามตัวกล้ามเนื้อก็ทำงานหนักกว่าเช่นเดียวกันเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ เลือดลงหน้าเนี่ยก็จะมีอาการหน้าแดงหน่อยครับทีนี้นะครับในท่าที่2เนี่ยผมก็จะทำการนะครับ เปลี่ยนตำแหน่งนะฮะของตัวช่วยวิดพื้นตัวนี้จากเดิมอยู่ในตำแหน่งกว้างนะครับเข้ามาแคบกว่าเดิม ก็ ยิ่งแคบเท่าไหร่นะครับกล้ามเนื้อนะครับมันก็จะทำงานตั้งแต่ส่วนแขนไหล่จนมาถึงหน้าอกนะยิ่งแคบเท่าไหร่หน้าอกยิ่งทำงานได้ดีมากเท่านั้นนะฮะ โอเคเดี๋ยวมาเริ่มก่อนนะครับ จากเดิมนะครับวางที่เสมอไหล่แคบเข้ามานะทีนี้ผมจะวางแคบเข้ามาอีกนะครับ แคบเข้ามากว่าเดิมนิดนึง ก็จะเสมอประมาณนี้ฮะช่วงหน้าอกพอดี โอเคครับ ทีนี้เมื่อกี้นะครับยิ่งแคบเข้าไปแล้วเดี๋ยวทีนี้ผมจะเอาให้ ตัวนี้ครับมันชิดกันเลย ก็จะเห็นว่านะครับ จำนวนครั้งที่ผมทำได้เนี่ย เริ่มน้อยลงไปเรื่อยๆเนื่องจากว่าเริ่มหมดแรงแล้ว นะครับ30มา20 5แล้วก็มา20อีกทีนึง เดี๋ยวแค่นี้ไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่ เดี๋ยวลองดู เซตสุดท้ายผมได้แค่16นะครับ ก็น้อย ไม่ถือว่าเยอะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเหนื่อยพร้อมที่จะอาบน้ำแล้ว แต่น้ำที่ต้มไว้นะ ก็ยังไม่ร้อนคือตอนนี้ผมมา อยู่ที่ต่างจังหวัดแล้วผมไม่ได้ซื้อเครื่องทำน้ำอุ่น มาติดตั้งที่ห้องน้ำนะก็ใช้วิธีการต้มน้ำอาบไปก่อน อันนี้ก็รอน้ำนะครับให้ร้อนก่อนเดี๋ยวค่อยไปผสมอาบน้ำอีกทีนึง เดี๋ยวอาจจะเล่นตัวนี้ต่อนะครับ roller อีกรอบนึง โอเคครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามและการรับชม ก็ ออกกำลังกายง่ายๆที่บ้านนะโดยอุปกรณ์ถูกๆเนี้ยคู่ละ150 บาทเองหาซื้อมาใช้งานกันได้นะครับ ในช่วงโควิดเนี้ยออกไปไหนไม่ได้อยู่ที่บ้านออกกำลังกายที่บ้านกันโอเคครับสวัสดีครับ